ครับ มาดูตอนผัดถั่วงอกกันครับ เราจะผัดถั่วงอกใส่ หมูสับเต้าหู้นะครับ ครับ ทำหมูสับให้สุกก่อน นี่ครับใส่น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยเข้าไป ทีนี้เติมแป้งนัวครับผงนัวเข้าไป เพิ่มรสชาติกลมกล่อม ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ ผัดต่อไป ขั้นตอนใส่ถั่วงอกแล้วครับ รอผัดถั่วงอกให้ยุบครับ ถั่วงอกให้ยุบลงไปครับรอถั่วงอกให้ยุบครับ ตอนนี้ขั้นตอนใส่ เต้าหู้ลงไปแล้วครับ ผัด เข้าไปอีกทีครับผัดให้ ถั่วงอกมันสุกนะครับ ถั่วงอกก็ยุบลงไป
ซีอิ๊วขาว
เติมด้วยซีอิ๊วขาวครับ ใส่หัวหอมเข้าไปครับ
ต้นหอม
ต้นหอม แต่งสีสันหน่อยครับ ผัดคลุกเคล้าเข้าไป นี่ก็ ขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพร้อมรับประทานแล้วขอบคุณครับ
เมนูนี้คือ
เมนูนี้ต้องเสนอว่า ผัดถั่วงอก หมูสับ แล้วก็เต้าหู้ถั่วงอกหมูสับครับขอบคุณครับ